จากกองขยะเป็นกองบุญ คัดแยกก่อนทิ้ง ลดขยะครัวเรือน สร้างสุขที่สามสวน ปัญหาขยะล้นเมืองเป็นวิกฤตที่ทุกชุมชนต้องเผชิญ บ้านสามสวน ตำบลสามสวน จังหวัดชัยภูมิ ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อปัญหานี้ แต่กลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการริเริ่มโครงการคัดแยกก่อนทิ้ง ลดปริมาณขยะในครัวเรือน จากกองขยะเป็นกองบุญ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน แนวคิดจากกองขยะเป็นกองบุญ โครงการนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่การจัดการขยะ แต่ยังผสานแนวคิดกองบุญเข้าไปด้วย เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น หลักการคือการคัดแยกขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษ พลาสติก แก้ว โลหะ นำไปขายให้กับธนาคารขยะประจำหมู่บ้าน เงินที่ได้จากการขายขยะจะถูกนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชน เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม หรือการช่วยเหลือผู้ยากไร้ บ้านสามสวนมีการส่งเสริมให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังต่อไป โครงการคัดแยกก่อนทิ้ง ลดปริมาณขยะในครัวเรือน จากกองขยะเป็นกองบุญ จึงเป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และสร้างชุมชนสีเขียวที่น่าอยู่สำหรับทุกคน กระบวนการคัดแยกขยะในครัวเรือนหนึ่งให้ความรู้ จัดอบรมให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง ประเภทของขยะรีไซเคิล และประโยชน์ของการคัดแยกขยะ สอง จัดเตรียมอุปกรณ์ สนับสนุนอุปกรณ์ในการคัดแยกขยะ เช่น ถังขยะแยกประเภท ถุงใส่ขยะรีไซเคิล สาม สร้างจุดรับซื้อขยะ จัดตั้งจุดรับซื้อขยะรีไซเคิลในชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านนำขยะมาขายได้อย่างสะดวก สี่ สร้างแรงจูงใจ จัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม เช่น การประกวดบ้านคัดแยกขยะดีเด่น การมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสม่ำเสมอ ผลลัพธ์และความยั่งยืน โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการลดปริมาณขยะที่ส่งไปยังบ่อขยะของตำบลสามสวน และช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความตระหนัก และปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับคนในชุมชน เพื่อความยั่งยืนของโครงการ บ้านสามสวนมีการส่งเสริมให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังต่อไป โครงการคัดแยกก่อนทิ้ง ลดปริมาณขยะในครัวเรือน จากกองขยะเป็นกองบุญ จึงเป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และสร้างชุมชนสีเขียวที่น่าอยู่สำหรับทุกคน